ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง The Core Principle of Centerless นะคะ Focus Ultrasound นะคะ in Dermatology ค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากนะคะสำหรับเทคโนโลยีของ Focus Ultrasound นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องแรกนะคะที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะค่ะ ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยมีเทคโนโลยีที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงประสิทธิภาพที่เราไม่สามารถที่จะเทียบได้โดยตรงนะคะ กับเทคโนโลยีที่มีอยู่ก่อน แล้วก็สิ่งที่น่าประทับใจมากๆก็คือผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ที่เราสามารถจะเห็นได้ทันทีหลังทำอะค่ะ อันนี้เป็นส่วนที่ตัวเองรู้สึกว่าดีมาก ก็คือในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าคนที่ทำอัลตราซาวด์เนี่ยนะคะ ก็มีความคาดหวังสูงเนาะนะคะ แต่ว่าเทคโนโลยีเก่าเนี่ยเป็นไปได้ว่าเราต้องรอค่ะ กว่าได้จะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นพอเรามีเครื่องใหม่ๆที่ได้ผลลัพธ์ที่เร็วขึ้นน่ะนะคะ ก็เป็นกำลังใจค่ะ เพราะจริงๆในเทคโนโลยีที่สามารถที่จะเห็นผลลัพธ์ได้เร็วเนี่ย คนไข้น่าจะมีความประทับใจมากกว่า ด้วย Centerless Focus Ultrasound อันเนี้ยนะคะ หมอเชื่อว่าความเจ็บปวดเนี่ยเป็นอันนึงที่แก้ได้นะคะ เทียบกับ Focus Ultrasound รุ่นเก่าค่ะ